บอทหนึ่ง เดี๋ยวบอทจริงบอทปลอมวะ
บอทหนึ่งไอ้ บอทปลอมไอ้สัตว์กูเคยเจอแม่งหลายรอบแล้ว
<laughs> เออ โอ้ย
เอาดี
โอ้ยไอ้เหี้ย อืม ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว โอ้ยเลือดน้อย ไม่ใช้ skill กลางอากาศไม่ได้ เออ ไอ้เหี้ยตายไม่ได้
เอ๊ะ ลองกัน
กูจะมาเกาะกำแพงสักหน่อยกดไม่ทัน แล้วมึงทำอะไรของมึง
รู้ไหมมึงกูอยากให้มึงดู
เออ
อยากให้มึงดูคลิปย้อนหลังมากเลย
โอ้ย
มึงจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คิวอะ รู้ยังมาเร็วเคลียร์เร็วอะรู้จัก มาเร็วแล้วก็ไป
ไม่
ทำไมเป็นดวงดีจังวะสัส
แย่ดิ
perk เดียวกันเป๊ะเลยไอ้เหี้ย
ตัวผมมันคู่กับไคเซอร์อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดู perk ที่ใส่
เปิดเดี๋ยวเป๊ะ
แต่ perk กูไอ้เบนทรงพลังกว่าไหน
やはり美しき筋肉である。
เปิดกุยก้ากัด
血と汗と涙で得たものを済ませた。
อืม เป็นไงกูซื้อปุ๊บกูได้ใส่ปั๊บ
ไอ้เหี้ยไอ้แบบรับดี
<laughs>
นี่ไอ้เหี้ยตีนี่แม่งตบกูตอนแรก
เออ
แลกไปกันไปโอ้ย
เออ
โอ้ยกูตก
ไปไกลๆก่อนอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
เอา ปอมปิวแล้ว
เออไม่แลกหมัด อ้า
เออ
เออ double kill
ไม่น่าไม่น่าใจเลย
ต่อยป๊อปต่อยเออนั่นแหละ <laughs>
วิ่งไว
เออไม่โดน
ไอ้เหี้ย
เอ็ดวีดีกว่า เออนี่แน่ เจ้าชายนะพี่ได้แค่คนเดียว ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
โอ้ยเหี้ย เอา กระโดดทุบไม่ได้เลย
เออ ไอสัตว์โดนคนเดียว
โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยจะแพ้แล้ว
ถึงนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ปั๊บเกาะ เกาะ <laughs> ตัวรอ อ่า
แลกมากันไป
แหลกหมัด ต่อย กูตัวใหญ่หมัดกูโดนก่อน เอ้ากูเห็นคนเพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอ
เอา
อืม อ่าโอ้โหแม่งไปไกลเลยกู
汗を流そうか
อือ
ยังไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยย
โดนต่อยตาย
แห่กดผิด โอ้ย ไอ้เหี้ยให้กูกดผิด มึงเอาอะไรกู
เออ
ไม่งต่อยกูสามตัวคนเจ้าทิศเลย
筋肉にが魅了されたようだな。
เหมือนในนักเตะที่แต่ว่าใช้ท่าเพนกวินจักรพรรดิอะ แต่ไม่ใช่เพนกวินนะ
อ๋อ
ใช้เสื้อจักรพรรดิ
ตัวมึงเหลวเลย สลายเป็นคาร์บอนเลย
แต่ไม่จะจิ้มขาแล้วจิ้มทั้งตัวกูเลย
นุ่มเลย นวดแบบนุ่มเลย